คราวนี้เราจะมาดู วิธีการกินถั่วของ ranger แกะเปลือกถั่วออกเป็นสองส่วน สองส่วน แล้วก็วาง Sit ก่อน Sit Sit แล้ว Sit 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 แบ่งถั่วเป็นสองส่วนแล้วก็วางลง ดูวิธีการ กินของ ranger สิจะกินยังไง ในที่สุดเขาก็ทำได้ <laughs> จะมาดูอีกทีหนึ่ง เราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่า ถ้าให้อีกครั้งหนึ่งเขาจะทำยังไง เริ่มจาก แกะเปลือกออกให้หมด แกะออกครึ่งหนึ่ง ที่เหลือ ranger จะทำยังไง โอ้เขาจัดการได้ครับโอ้โห เขาจัดการได้ แต่เดี๋ยวก่อน เพื่อพิสูจน์ความจริงว่า เขาไม่ได้ใช้โชคช่วย เราจะต้อง ทดลองอีกหนึ่งครั้งซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ดูแววตาอันมุ่งมั่นของเขาสิครับ แววตาอันมุ่งมั่น มองมายังถั่วต้ม ด้วยความอยากกิน เราแกะออกเป็นสองซีกอีก เรียบร้อย ถั่วโดนแกะออกเป็นสองซีกแล้ว แล้วก็วางลง โอ้โหเขาจัดการอย่างไม่รอช้าเลยครับ เม็ดถั่วได้กระจัดกระจายออกมา เขากินเรียบเลย Ranger ชนะเลิศ ชนะเลิศ